มา แล้ว ขณะนี้ทีรามิสุเป็นตัวนำกาดเพชรเป็นตัวที่สองวิชิตาที่สามวิวทูวิวที่สี่ จูเลียตที่ห้าต่อไปเป็นไฮยีน่าผู้ชายลันลาและลิขิตฟ้า ที่โค้งบ่ายสาม ทีรามิสุเป็นตัวนำกาดเพชรเป็นตัวที่สองวิชิตาที่สามจูเลียตที่สี่วิวทูวิวที่ห้า ต่อไปเป็นวาเลนไทน์ผู้ชายลันลา ลิขิตฟ้าและไฮยีน่า ที่โค้งบ่าย10ออกทางตรง กาดเพชรเป็นตัวนำทีรามิสุเป็นตัวที่สอง วิชิตาที่สาม วาเลนไทน์ที่สี่สแตนดาร์ดที่ห้า ไม่ใช่ นิกาดเพชรเป็นตัวนำ นิกาดเพชรเป็นตัวนำทีรามิสุที่สอง สามไซเลนที่สาม นิกาดเพชรเป็นตัวนำทีรามิสุที่สอง